คืนนี้ผมมายืนอยู่ตรงตำแหน่ง ป้าย ที่มีข้อความว่าหยุด ผม ต้องการจะ สะท้อนไปยัง ประเทศไทยขณะนี้ ว่าต้องหยุดแล้ว นะฮะ หยุด ขับเคลื่อนประเทศเดินหน้าไปในระบบระบอบเก่า เราจำเป็นที่จะต้องมีระบบระบอบใหม่เกิดขึ้น นะฮะ ตามลิขิตของพระโบราณปลายยุคกรุงศรีอยุธยา กำหนด ว่าจะมีราชธานีใหม่ที่ไม่ใช่กรุงศรีอยุธยาและราชธานีใหม่ จะมีกษัตริย์ปกครองไป 1-9 รัชกาลทรงแก้ปัญหา พระมหากษัตริย์ แก้ปัญหา แต่พอถึงรัชกาลที่10พระมหากษัตริย์ไม่ต้องมาแก้ปัญหาแล้วนะครับแต่จะกลายเป็น มหาชนพาไป แก้ปัญหาประเทศแล้วก็พาประเทศไปเกิดใหม่เป็นชาติ ยิ่งใหญ่นั่นเอง นะครับ ผม ทำงาน ถอดรหัส เพื่อตามรอย ของพระเกจิอาจารย์นี้ บัดนี้ มาถึงเวลาที่จะต้อง เปิดเผยและให้ประชาชนได้ เดินเส้นทาง ใหม่อันนี้ ด้วยการหยุด อันเก่าเสีย ไม่ไปต่อไม่สานต่อ ไม่ส่งเสริมต่อ พร้อมที่จะทิ้ง ละจากเดินจากไปเหมือนที่ผม ได้เดินก้าวจากมานี่แหละครับ เราต้องทิ้งระบบระบอบเก่า กันได้แล้ว นะครับ เพื่อที่จะไป สู่ระบบระบอบใหม่ที่ประเทศไทย จะประกาศต่อเวทีโลกนั่นเองนะครับว่าเรามีระบบระบอบใหม่แล้ว ที่เป็นประเทศไทยตัวจริง ดังนั้นที่ผ่านมาเราจึงเป็นประเทศไทยตัวปลอมนั่นเอง ซึ่งการที่เป็นประเทศไทยตัวปลอมเนี่ยมันน่าโมโหมันน่า เจ็บใจ เหตุที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่า คณะราษฎรในปี 2475 นะครับ ได้ทำการเปลี่ยนการปกครอง จากร.7 นั่นเองนะครับ แต่เนื่องจากคณะราษฎรไม่รู้หลักวิชาที่ถูก นะฮะ ส่วนพระมหากษัตริย์ร.7 รู้หลักวิชาที่ถูก คือการที่จะเปลี่ยนจากสมบูรณาสิทธิราชย์ไปเป็น แบบมีเลือกตั้งนั้น จำเป็นที่จะต้องให้ประชาชนได้เรียนรู้ก่อนเพราะนั้นพระองค์ท่านจึง ตั้งคณะกรรมการองคมนตรีขึ้นมาเพื่อให้ได้เรียนรู้ว่า ระบบรัฐสภา จะเป็นอย่างไรก็เลยดูคณะกรรมการองคมนตรีเป็นตัวอย่างก่อน นะครับ เสร็จแล้วก็ยังตั้ง ให้ ชุมชนต่างๆชนบทต่างๆนะครับ ก่อให้เกิดเป็นสุขาภิบาลนั่นเองนะครับ เป็นสุขาภิบาล เพื่อจะได้เรียนรู้ว่าการปกครอง ตนเองเป็นอย่างไรนะฮะในระดับ ชุมชนในระดับ ชนบท หมู่บ้านก็จะได้เรียนรู้ นะฮะ แต่คณะราษฎร หัวร้อนใจร้อนเด็กรุ่นใหม่ก็มาชิงสุกก่อนห่าม นะฮะ แล้วพวกเขาไม่มีหลักวิชาที่ถูกปัญหาคือตรงนี้ครับ จึงทำให้ประเทศไทยนั้นตั้งหลัก การสร้างชาติมาผิด หลักนั่นเองนะครับ เราจึงเป็นประเทศที่ ไม่ได้เป็นประชาธิปไตยแต่เป็นประเทศเผด็จการ พอหลังจากที่หลุดออกจาก ไอ้สมบูรณาญาสิทธิราชนะครับ มันจะมีสองอันให้เลือกนั่นเอง เป็นกฎเกณฑ์นะครับก็คือ ไม่ได้เป็นประชาธิปไตยก็เป็น เผด็จการ และเผด็จการเนี่ยมันมีสองรูปแบบ นะครับเผด็จการมีสองรูปแบบที่คนไทยไม่รู้ นะครับ แล้วประเทศไทยก็ ทำสองรูปแบบนี้ เกิดขึ้น เสมือนก็เป็นฝาแฝดอ่ะ มันเป็นฝาแฝด เป็นเผด็จการฝาแฝด เพราะผู้คณะราษฎรนั้นประกอบไปด้วย ทหารแล้วก็ พลเรือนซึ่งก็คืออำมาตย์ ซึ่งคือข้าทาสบริพารของร.7นั่นเอง นะ มารู้ร่วมกับทหารนั่นเอง ทำการปฏิวัติ แบบใจร้อน ประเทศไทยเลยเข้าสู่ยุคมืดตั้งแต่บัดนั้น คำว่ามืดก็คือมืดในบอดในหลักวิชานั่นเอง เพราะไม่ได้ใช้หลักวิชาที่ถูกนั่นเอง เมื่อใช้หลักวิชาที่ผิด ประเทศไทยก็เลย ตกอยู่เป็นชาติเผด็จการถึงแม้จะเขียน บอกว่าเป็นประชาธิปไตยนะหรือสร้างอนุสาวรีย์ขึ้น มันก็ไม่ได้เป็นนะครับ มันเป็นได้แค่อ่าน เป็นได้แค่มองว่าเป็นอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย แต่วิธีปฏิบัติของรัฐไม่ใช่ นี่คือ ความจริงและทุกคน ก็เริ่มรู้แล้วเริ่มทราบเฮ้ยไม่เห็นมันเป็นอย่างตัวหนังสือเลยแต่มันย้อนแย้งงี้ ดังนั้นประเทศไทยจึง มีความย้อนแย้งอยู่ในตัว แล้วก็มีฉายาต่างๆเช่นตอหลอแหลตอแหลแลนกะลาแลน สารขัน หรืออะไรแล้วแต่จะตั้ง นั่นเพราะว่า เมื่อไม่รู้หลักวิชา ก็จะพาประเทศเข้าสู่ยุคมืดบอดทางปัญญา ที่ แยกถูกแยกผิดไม่เป็น ทำให้ ประชาชนที่ตามหลัง ก็เลยแบ่งข้างแบ่งฝ่ายนั่นเองเพราะว่ามันแยกถูกแยกผิดไม่เป็น แต่มันมีตัวละครให้เล่น ก็คือมีพรรคการเมืองนั่นเอง ให้เล่น พรรคการเมืองเล่นไป ขัดแย้งกันไป ถล่มกันไป เข่นฆ่ากันไป นะครับ อย่างคณะราษฎรนะฮะ มาไม่ถึงปีก็ จัดการกันเองละ ถล่มกันเองละ <laughs> ก็โดยเป็นคู่แฝด ฝ่ายหนึ่งเป็นเผด็จการ พลเรือนก็คือ พวกอำมาตย์นั่นเองก็แปลงร่างมาเป็นพรรคการเมือง ก็สู้กันเอง สู้กันแล้วทหาร ก็รอจังหวะ นะครับ เพราะฉะนั้นมันจะสลับกันอยู่สองอันเนี้ย พลเรือนก็คือพรรคการเมืองทั้งหลายที่ตั้งเป็นพรรคการเมือง กับทหาร สลับกัน เป็นเผด็จการทั้งคู่ ที่ประชาชนแยกไม่เป็นแยกไม่ออกแยกไม่ได้ ดูไม่รู้ แล้วประชาชนก็เลยไปถือข้าง เมื่อถือข้างก็เลยมีการ กระทบกระทั่ง นะ แล้วมันก็ก่อให้ บรรยากาศบ้านเมือง ไม่สงบสุข มีความขัดแย้งย้อนแย้งไปหมด แล้วก็ร่างรัฐธรรมนูญกันแบบ ไปใหญ่เลยกูไม่กลับผิดหลักวิชาไปหมดผิดอย่างมากมายเลยรัฐธรรมนูญเราทำมาผิด นะเราทำรัฐธรรมนูญผิดเขียน หลายอย่างผิด อยู่เต็มไปหมดแล้วเราก็อยู่อย่างหน้าตาเฉยเพราะว่าประเทศไทยเราเป็นประเทศ ลอมชอมเก่งเก็บอาการเก่ง เจรจาต่อรองเก่ง ก็เลยเป็นผลประโยชน์ที่ เจรจาต่อรองลงตัวกัน แต่ส่วนมากเป็นการเจรจาของ พรรคการเมือง กับ พรรคการเมืองเองหรือไม่ก็เป็นทหารเอง เอาละเห็นตัวอย่างง่ายๆแล้วนะท่านก็เห็นมานะครับ สองฝ่ายนี้ไม่ว่าจะเป็น เผด็จการทหารเผด็จการ พรรคการเมืองซึ่งก็ บางทีผสมพันธุ์กันนะ ก็ได้ร่วมมือกัน ก็มีตัวอย่างให้เห็น นะ เอาที่ท่านรู้ แล้วเข้าใจกันอยู่ตอนนี้เห็นพูดกัน ก็คือกปปส.กับ รัฐบาลตู่นั่นเอง นะกับกองทัพไทย อันนี้ก็เป็นตัวอย่างการผสมพันธุ์กัน ของเผด็จการ ซึ่งประชาชนไม่ได้อะไร นะครับได้ถือข้างอยู่ข้างไหนก็ ผิดทั้งคู่เพราะมันเป็น เผด็จการนะเป็นฝาแฝดเป็นคู่แฝด เวลาคู่แฝดหนึ่งตาย อีกฝ่ายหนึ่งก็ต้องตายไปด้วย นะครับเพราะฉะนั้นสองอันนี้มันจะสลับกัน นะฮะ ไม่ตายจริงสลับเปลี่ยนจังหวะเปลี่ยนโอกาส ก็เหมือนฝาแฝดเปลี่ยนหน้าที่กัน สลับกันบ้างอย่างเงี้ยก็ยังก็อยู่ไปได้ นะแต่เมื่อข้างใดข้างหนึ่งหมด ก็จบไปด้วย นะฮะ อันนี้ ผมมาอธิบายให้เห็นให้คนไทยได้เข้าใจว่า ประเทศไทยน่ะ สร้างประเทศมาผิดหลักวิชา นะครับ เมื่อสร้างประชาธิปไตยไม่ได้ ก็จะตก เป็นเผด็จการ แล้วเผด็จการนั้นมันก็มีสองรูปแบบตั้งแต่เกิดได้ครั้งแรกแล้ว โดยอำมาตย์ร่วมกับทหารนั่นเอง นะแล้วอำมาตย์ก็ ต่อยอด ขยายตัวแปลงกายมาก็คือ เป็นพรรคการเมืองนั่นเอง ส่วนทหารก็ทำหน้าที่เหมือนเดิมเป็นทหาร นะแล้วก็จะหมุนเวียนกัน มาปกครองครอบครองประเทศ เป็นเช่นนี้ประชาชนก็รับทราบรับรู้ ตั้งแต่เกิดก็เจอมาเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว นะครับ มันทำให้ ประเทศไทยและคนไทย อยู่ในยุคมืด มืดบอดทางปัญญา ทำให้แยกถูกแยกผิดไม่เป็น แล้วก็แบ่งข้างแบ่งฝ่าย อย่างที่เราเป็นอยู่ แล้วก็ก่นด่ากันอย่างที่เรากระทำกันอยู่ บนหน้าสื่อโซเชียลทั้งหลายแล้วแต่จะเรียกชื่อ เป็นสลิ่มเป็นกปปส เป็นควายแดง อะไรก็ว่าไปควายเขียว นั่นพอกันที ผมจึงต้องไปหยุด ที่ป้ายหยุดไงฮะ เพื่อเริ่มต้นใหม่ เนื่องจากผมเดินอยู่บนถนนนะฮะ ด้านขวามือก็เป็นกองทัพไทยนั่นเองกองบัญชาการทหารสูงสุด ด้านซ้ายก็เป็น ตึกราชการนะครับ เมื่อ เดินบนถนนก็คิดซะว่า เราเป็นรถบัสคันหนึ่ง ที่ ขนคนไทย วิ่งมา 89 ปีแล้ว เราจะไม่ไปต่อไปแล้วถึงเวลาที่จะต้อง ลง เพื่อ เปลี่ยน ไม่นั่งรถบัสละ เราจะขึ้นขบวน รถไฟ เพราะฉะนั้นจึงต้องลงที่บัสสต็อป นะ เราจะขึ้นขบวน รถไฟความเร็วสูง 600 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งจีนพัฒนาได้ แต่เราไม่ได้ไปเป็น คอมมิวนิสต์ เราจะไปเป็นอีกระบอบหนึ่งระบอบธรรมาธิปไตย นะครับ ซึ่งพัฒนาต่อยอดจากประชาธิปไตย เราพัฒนาให้กลายเป็นประชาธิปไตยชั้นสูง คำว่าประชาธิปไตยชั้นสูงนั้น มันสูงตรงที่ระบบการค้า เพราะเราไม่ได้ใช้ระบบการค้าทุนนิยม เราจะสร้างระบบการค้าใหม่ แทนระบบทุนนิยมที่ครอบโลกอยู่ นะ ซึ่ง ร.9วางไว้แล้ว ทฤษฎีพอเพียงถูกพัฒนากลายเป็นการค้าพอเพียงเชิงรุกเสถียร การค้าพอเพียงเชิงรุกก็หมายความว่า ไม่ได้ทำพอเพียงเฉพาะตัวละ ทำแบบเชิงรุกเลย ผลิตเต็มที่แต่ไม่มี NPL นะ ไม่มี NPL นะครับ ผลิตเต็มที่พอเพียงตามออเดอร์ มันจึงเป็นเชิงรุกนะฮะ ไปได้ทั่วโลกผลิตเต็มที่ พอเพียงเชิงรุกเสถียร ให้ผลิตเต็มที่เนี่ย ไปสัก5 ปีหรือ10 ปีจะเกิดความเสถียร เมื่อเกิดความเสถียรแล้ว จึงเรียกว่า ระบบการค้าสมมาตร เพราะการที่มันเสถียรมันทำให้ชนชั้นเปลี่ยน ก็คือชนชั้น 1%ที่ผูกขาดหายไป กับชนชั้น 99%ที่ผูกขาดเหมือนกัน แต่ผูกขาดการเป็นทาสหายไป เพราะไอ้สองอันนี้มันคือตัวตนที่แท้จริงของทุนนิยมนั่นเอง เพราะทุนนิยมมันจะสร้างคนสองชั้นเท่านั้นเอง ชั้นหนึ่งผูกขาดมี 1%กับชั้น 99%เป็นทาสผูกขาด นี่คือทุนนิยมเขาสร้างอยู่แล้ว แล้วเราก็เป็นกันทุกๆคน เราเป็นทาสอยู่แล้วขณะนี้นะฮะแล้วถ้าไม่เลือกเส้นทางของผม ระบบระบอบที่ผมออกแบบ เราก็จะเป็นทาสในยุค AI ต่อไป ยิ่งยุค AI นั้น useless people ท่านก็เห็นแล้วหุ่นยนต์มาแทนแน่ แล้วมนุษย์แทบไร้ความหมายเลย ดังนั้นก่อนจะไปอยู่ในยุค AI แบบนั้น ที่นี่ออกแบบเตรียมไว้แล้ว ที่จะเปลี่ยนเส้นทางมัน ดังนั้นจึงต้องสร้างระบบการค้าใหม่มาแทนทุนนิยมมันเอง เรียกว่าการค้าทุนชั้นกลางหรือทุนสมมาตร เพราะว่ามันไม่มี 1%นะฮะผูกขาดกับ 99%เป็นทาสผูกขาด ชนชั้นสองชั้นที่หายไป มันก็จะเหลืออยู่ชนชั้นกลางนั่นเอง จะมีแต่ชนชั้นกลางทั้งประเทศเลย จึงเรียกว่าทุนชั้นกลางหรือทุนสมมาตร ผมเรียกว่าเป็นทุนสมมาตรในทางการปกครองนะฮะเมื่อมีทุนแบบนี้ ประชาธิปไตยก็ถูกเรียกว่าเป็นประชาธิปไตยชั้นสูงนั่นเอง และเมื่อเป็นประชาธิปไตยชั้นสูงแล้ว ชื่อที่เป็นตัวตนใหม่ ที่ใช้เรียกก็จะกลายเป็นระบอบ ไม่ใช่ประชาธิปไตยแล้วเป็นระบอบธรรมาธิปไตยนั่นเอง ดังนั้นงานผมจึงเป็นงานสร้างการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนยุคสมัยนั่นเอง จากยุคทุนนิยมที่ปกครองมา เปลี่ยนยุคเข้าสู่ยุคทุนสมมาตรที่ประชาชนปกครองตนเอง มันคนละยุคกันนะ คนละโลกคนละเวลาคนละเรื่อง เป็นเรื่องใหม่ที่คนไทย ต้องดีใจลิงโลดชัยโยได้เลยนะครับเหมือนใครได้เหรียญทอง นะเหมือนใครทำชื่อเสียงประเทศไทยเราจะดีใจในภาวะที่ มีโควิดประเทศ slow down ไปเรื่อยๆ ตกต่ำไปหมดทุกเรื่องทุกราว มีใครสักคนทำให้ประเทศ ได้เหรียญทองได้ชนะหรืออะไรเราจะดีใจ happy กัน เช่นกัน งานที่ผมนำเสนอเนี่ย ท่านก็ควรจะดีใจลิงโลดเบิกบานใจได้แล้ว เพราะ ที่นี่ เมื่อท่านเลือก เท่ากับท่านได้ ระบบระบอบที่เรียกว่า ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานที่จะปกครองตนเอง ก็คือระบอบธรรมาธิปไตยนั่นเอง เป็นผู้รู้ผู้ตื่น ผู้เบิกบานที่จะปกครองตนเองจำไว้นะครับ นี่คือระบอบธรรมาธิปไตยซึ่ง ระบอบนี้ ประเทศไทยต้องไปเป็น เหมือนมีลิขิตไว้แล้ว มันเป็นลักษณะเฉพาะของประเทศไทย และนี่แหละคือตัวตนประเทศไทยที่แท้จริง เป็นผู้ที่ต้องใช้ระบอบธรรมาธิปไตยครับไม่ใช่ประชาธิปไตย ดังนั้น จงหันมามองตัวเอง จงหัดภูมิอกภูมิใจในความเป็นไทยเป็นความเป็นตัวของตัวเอง นะฮะเลิกใช้ระบบระบอบของฝรั่งได้แล้ว เพราะประเทศไทยมันมั่ว มันไปเอาทุกระบบระบอบในโลกมาใส่ในรัฐธรรมนูญเขียนหมด เละกันหมด การเขียนรัฐธรรมนูญก็เขียนผิดหลัก เขาไม่ได้เขียนกันแบบที่ประเทศไทยเขียน แห่กันมาทั้งบ้านทั้งเมืองก็ไม่ใช่ คนเขียน ก็ไม่รู้หลักวิชา หรือรู้หลักวิชาก็ทรยศ ต่อหลักวิชา ซึ่งไม่น่าให้อภัยเลยคนที่เขียนรัฐธรรมนูญ ถ้าให้ผมไปเขียนผมก็เขียนอย่างเขาไม่ได้ เขียนไม่ลงเพราะรู้หลักวิชาที่ถูกนะ มันเขียนไม่ลงเขาเขียนลงได้ไงผมยังสงสัยอยู่เลย ใช่เหรอ เขียนรัฐธรรมนูญเป็นเหรอต้องถามก็ถามงี้ใช่เหรอ ฮะ ก็คงรู้นะหน้าเดิมๆที่เขียนเนี่ยนะ <laughs> ผมเป็นแค่รปภ.ทำไมมีความรู้เรื่องรัฐธรรมนูญ แล้วทำไมเขา ระดับไหนไม่รู้เหรอ ไม่รู้แล้วทะลึ่งมาเขียนทำไม เนี่ย ทะลึ่งมาเขียนทำไม เขียนคนก็สาปแช่ง จะทำไปทำไมทำสิ่งที่ไม่ถูกนะ <laughs> เอาละ งานของผมเป็นงานที่คนไทยช็อก เพราะไม่คิดว่าจะมีคนระดับชั้นล่างชั้นแรงงานเนี่ย คิดเปลี่ยนแปลงประเทศปฏิวัติประเทศ แล้วเปลี่ยนประเทศปฏิวัติประเทศอย่างถูกหลักวิชา ไม่ใช่แบบที่เราเข้าใจว่าจะต้องแห่แหนกัน ไปบุกทำลายเผาบ้านเผาเมือง คนด่าคนนั้นคนนี้อะไรเงี้ยไม่ใช่เลย ไม่มีเลยภาพนั้น งานของผมนี่บอกประชาชนทุกคนนั่งอยู่ที่บ้าน นั่งดูคลิปผมอะแล้วก็จะเกิดปัญญาเป็นโสดาบันธรรมาธิปไตย ท่านไม่ต้องไปชุมนุมกับสีใดๆกลุ่มใดๆกับม็อบใดๆทั้งสิ้น ท่านถูกหลอกมาจนมันควรจะรู้ได้แล้วว่าถูกหลอก นะครับ ได้พวกม็อบอะไรมัน มันเป็นเครื่องมือ ที่เปลี่ยนประเทศไม่ได้ มันแค่ทำภารกิจ เล็กๆสั้นๆให้ตัวประเทศมันเกามันคันอะ แต่มันไม่ใช่เป็นการเปลี่ยน การจะเปลี่ยนคุณจะต้องมีหลักวิชาต้องรู้หลักวิชาที่ถูก และทำให้ถูกหลักวิชาด้วยอย่างที่ผมกำลังทำปูพื้นฐานให้ประชาชนนี่แหละครับ และยังต้องปูพื้นฐานให้ประชาชนได้รู้จัก ประชาธิปไตยที่ถูกต้องทีหลักการสร้างประชาธิปไตยมันมี5ข้อแต่ข้อที่5ไม่ใช่ข้อสำคัญ เป็นข้อพิธีการ แต่ไอ้4ข้อแรกนั้นสำคัญที่ต้องทำ อันเนี้ยคนไม่รู้กัน4ข้อแรกเนี่ยมันแบ่งเป็น2คู่คู่แรกคือ อำนาจธิปไตยกับเสรีภาพมันเป็นของคู่กัน นะท่าน มีอำนาจธิปไตยแล้วก็ต้องมีเสรีภาพคู่กันนี่ครับ นะฮะ มีเสรีภาพแล้วก็ต้องมีอำนาจธิปไตยด้วยครับเพราะท่านจะต้องไป สั่งกำหนดให้สิ่งที่ไม่เคยมีในโลกใบนี้มันมีขึ้นเกิดขึ้นประเทศจึงจะเจริญจึงจะพัฒนา นะทำในสิ่งที่ไม่มีให้มีขึ้นกฎหมายที่ไม่เคยมีก็ออกกฎหมายได้ นะครับก็ไปสร้างโน่นสร้างนี่ นะถ้าเกิดว่ามั่งคั่งมั่นคงยิ่งเจริญยิ่งใหญ่กับประชาชน ก็ตรงนี้ไงฮะก็ใช้ข้อคู่แรกคือข้อ1กับข้อ2เสรีภาพกับ อำนาจธิปไตย นะไปสั่งผมจะต้องฝึกประชาชนใช้ข้อ1ข้อ2ให้เป็น นะ ส่วนข้อ3ข้อ4เป็นผลจะเกิดก็ต่อเมื่อข้อ1ข้อ2ทำงาน นะอยู่ๆข้อ3 4ทำงานไม่ได้นะครับ จงจำไว้หลักประชาธิปไตยที่ถูกต้อง ส่วนมากที่เรารู้เราท่องกันเป็นนกแก้วนกทองแต่ไม่รู้มันคืออะไรต้องเป็นนิยามอ่ะ ท่านเอาไปใช้อะไรไม่ได้เลยใช้ประโยชน์ไม่ได้เลย เป็นนกแก้ว นกขุนทอง แทนที่จะเป็นอินทรีฮะ นะฮะ ผมต้องบอกวิธีใช้ประชาธิปไตยที่ถูกต้องประชาชนและประชาชนใช้เป็นอย่างมืออาชีพเลย ทุกสถานการณ์ประชาชน รับได้หมดจัดการได้หมด นะด้วย4ข้อนี้เอง1ต้องรู้กันว่ามีอำนาจอธิปไตยกับเสรีภาพคู่แรก คุณจะทำอะไรก็ได้คุณในโลกใบนี้คุณอยากเปลี่ยนแปลงอะไรอยากสร้างอะไรขึ้นมาใหม่คุณสร้างได้หมด คุณมีเสรีภาพที่จะสร้าง คุณมีทั้งเสรีภาพมีทั้งอำนาจดังนั้นมันจึงยัง เกิดสิ่งใหม่ เกิดกฎหมายใหม่ เกิดนโยบายใหม่ เกิดสิ่งประดิษฐ์ใหม่เกิดวิถีใหม่ เกิดรูปแบบใหม่ นะ มันเกิดแล้วส่งผลให้ประชาชนมั่งคั่ง นะครับ ทีนี้ ข้อ3 4เนี่ยอยู่ๆมันจะมาเกิดไม่ได้ มันต้องรอผลของข้อ1ข้อ2สั่งไอ้ที่ท่านมีเสรีภาพไปสั่งนั่นแหละครับ เมื่อสั่งแล้วผลที่ได้เนี่ย ผลนะฮะมาข้อ3เนี่ยมันจะเสมอภาคกันไหมผลที่เสรีภาพในการทำ ถ้ามันไม่เสมอภาคกัน เขาก็จะไปที่ข้อ4ข้อ4ก็จะทำงาน ทำงานด้วยการเจรจา นะฮะ ด้วยการผ่านคณะกรรมการว่าควรไม่ควรทำไม่ทำเอาไม่เอา นะฮะไปไม่ไป อย่างเงี้ย นะครับ เพราะข้อ3ข้อ4จะเห็นแล้วโปรเจกต์โครงการต่างๆ ผลกระทบที่เกิดขึ้นก็รู้แล้วประเมินได้ นะครับ เพราะฉะนั้นก็มีการ ท้วงติงกัน เพื่อปรับโปรเจกต์ปรับโครงการนะฮะเมื่อปรับแล้ว ถ้ารับได้ มันก็ผ่าน ข้อ4ไม่ต้องทำงานก็ผ่าน ก็เกิดประโยชน์ต่อประชาชน นะเกิดความมั่งคั่ง แต่ถ้าไม่ผ่านยังรับไม่ได้ ข้อ4ก็จะทำงาน ซึ่งข้อ4ที่นี่ของผมเป็นระบอบธรรมาธิปไตยผมตั้งขึ้นมาเป็น4คณะกรรมการ นะเพราะว่าระบอบผมเป็นระบอบมนุษยธรรม คำสิทธิสมบูรณ์ นะ Absolute Humanity Regime 4คณะกรรมการในกรรมการแรกเป็นมารยาทก่อนมันควรไหมเรื่องแบบนี้ นะควรเสนอไหมในบรรยากาศอย่างนี้เรื่องอะไรเงี้ย นะอันนี้เป็นมารยาทกันง่ายๆแล้วจึงจะมาอันที่2จริยธรรม ถ้ายังคิดว่า มารยาท เอาไม่อยู่ ก็ต้องไปใช้จริยธรรม ควรไหมล่ะ จริยธรรมในเรื่องนี้เคสนี้กรณีนี้ หากทะลุคณะกรรมการจริยธรรมมาได้ก็มาเจออีกคณะกรรมการหนึ่ง คณะกรรมการคุณธรรม นะครับ ว่ามันเกิด เป็นคุณธรรม ต่อ ผู้ได้รับผลกระทบไหม แล้วถ้าทะลุมาได้ก็จะเจอคณะกรรมการสุดท้ายแล้ว คณะมนุษยธรรมนั่นเอง อันนี้กระทบถึงตัวมนุษย์เลย ทั้งจิตวิญญาณทั้งความเป็นอยู่ อันนี้มากระทบ ก็พิจารณานี้ แล้วก็อันนี้เป็นเกณฑ์หลัก นะหลักมนุษยธรรมนี่เป็นเกณฑ์หลัก เหมือนศาลฎีกาสุดท้าย นะ นี่คือข้อ4หลักนิติธรรมที่นี่เป็นแบบนี้ในระบอบธรรมาธิปไตย ทุกเคสทุกกรณี ที่นี่แก้ปัญหาได้หมด ด้วยหลักนิติธรรมนี่ แต่พอไปข้อที่5คือหลักนิติรัฐ ไอ้ข้อที่5นี่แหละครับ ที่ประเทศไทย ยึดข้อ5ข้อเดียวไม่ทำข้อ1 2 3 4ดังนั้นประชาชนจึงไม่รู้ว่าประชาธิปไตยคืออะไรเขาจึงไม่สอนไม่บอก เขาให้ไปท่องเอาเองท่องได้แค่ไหนก็ได้ ก็ได้เป็นแค่นิยามนั่นเองประชาชนไม่รู้ใช้ไม่เป็น แต่ถ้าอย่างที่ผมอธิบายเนี่ยประชาชนใช้เป็นเลย จะมาเคสไหนกรณีไหนแบบไหนอย่างไร นะครับ อันที่3เนี่ยข้อที่3เนี่ยมันจะรู้เลยว่าเฮ้ยหมู่บ้านเราจะโดนผลกระทบเป็นแบบนี้แบบนี้ ไอ้ทางโน้นได้ 70% เราได้30มันยังไง ขอเจรจาหน่อยสิ ข้อที่4จะทำงานหลักนิติธรรมจะทำงานแล้ว ว่ามันกระทบด้านไหนด้านคุณธรรมด้าน จริยธรรมด้านไหนก็ว่าไปนะ ผลก็จะออกมานะฮะเอาไม่เอาใช้ไม่ใช้ ยกเลิกไหมดีไหมอะไรเงี้ยมันคลี่คลายปัญหาจบอย่างรวดเร็วนะแล้วมันไม่มีคนของคนนั้นคนนี้ไม่มีเพราะมันเป็นกลางหมดมาจากการกดมือถือ มาจากการกดมือถือฮะจากทุกๆคนทุกคนกดมือถือเข้าไปได้หมดเลยนะเป็นแบบนี้ด้วยระบบ4ฐานอำนาจเพราะที่นี่ไม่ได้ใช้ระบบรัฐสภานะฮะที่นี่ดีกว่าระบบรัฐสภา4เท่าเพราะเราใช้ระบบ4ฐานอำนาจเป็นระบบใหม่ของการปกครองนะเอาละพูดหลักการมากไปท่านก็จะมึนงงกันหมดขอเชิญเข้าเรียนรู้คลิปที่ผมทำเอาไว้เพื่อจะได้เกิดปัญญาเป็นโสดาบันธรรมาธิปไตยกันนะครับซึ่งสำคัญมากคนไทยไม่ได้เป็นโสดาบันธรรมาธิปไตยตามที่ควรจะเป็นเพราะประเทศไทยเป็นประเทศพุทธก็จะต้องรู้หลักการปกครองแบบโสดาบันธรรมาธิปไตยเพราะเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานที่จะเกิดปัญญาปกครองตนเองไม่ใช่เป็นนกแก้วนกขุนทองผู้ถูกปกครองให้เป็นทาสยังไม่รู้จบอยู่กันอย่างแร้นแค้นอัตคัดขัดสนจนทุกวันนี้รัฐบาลไม่ได้ที่พึ่งประชาชนนะท่านพึ่งไม่ได้เลยแล้วจริงๆประเทศนี้ไม่จำเป็นต้องมีรัฐบาลนะท่านรู้ไหมไม่จำเป็นต้องมีเลยถ้าท่านเป็นโสดาบันธรรมตายท่านจะบอกว่าอ้าวฉันมีอำนาจที่ตายแล้วฉันจะไปเลือกไอ้พวกโจรสุดทำไมไปหย่อนบัตรเลือกมันอีกทำไมฉันก็สถาปนาระบบระบอบใหม่ปกครองตัวเองเลยสิทุกคนไทยต้องคิดแบบนี้ขอเชิญเขาเรียนรู้คลิปวิดีโอของผมเป็นตอนไปนะฮะสลับกันกับผังที่ผมอธิบายดูเพื่อเกิดปัญญาเป็นโสดาบันธรรมาธิปไตยขอเชิญชาวชนบทชาวหมู่บ้านทั้งหลายซึ่งร.7วางรากฐานไว้ให้แล้วแต่ไม่ได้สานต่อไม่ได้ทำต่อเพราะคณะราษฎรยกเลิกหมดนะคณะราษฎรมายกเลิกหมดเลยนะฮะเพราะนั้นชาวชนบทชาวหมู่บ้านทั้งหลายพอมาถึงยุค AI ผมขอแนะนำว่าท่านเลิกเป็นท้องถิ่นได้แล้วนะฮะหมายว่าศักยภาพของท่านนะท่านจะต้องขึ้นมาเป็นผู้ปกครองตนเองเป็นระดับชาติเลยนะจากท้องถิ่นมาเป็นระดับชาติด้วยการรวมกลุ่มกันตั้งเป็นองค์การหมู่บ้านมหาอำนาจนะองค์การหมู่บ้านมหาอำนาจนะเพื่อมีอำนาจไปเจรจาต่อรองทำดีลตกลงกับต่างประเทศเมื่อทำดีลตกลงต่างประเทศแล้วตามเงื่อนไขที่ผมวางไว้ทุกคนจะได้ทุนสำรองบุคคลคนละ12ล้านบาทเป็นแบบนี้ขอเชิญลงทุน ลงทุนนะฮะ ทำการปกครองตนเองจำไว้ ขอเชิญลงทุนทำการปกครองตนเอง เพื่อจะได้ 12 ล้านบาท คุยกันได้ ทุกครอบครัว พ่อแม่ลูกคุยกันได้แล้ว นะ งานผมไม่ใช่งานแบ่งข้างแบ่งฝ่าย และผมก็เป็นไทยเงียบ ไทยเฉยไม่เคยไปร่วมกับกลุ่มใดๆทั้งสิ้น จึงมาเสนอเส้นทาง อริยะและประเสริฐนี้กับท่าน ถึงเวลาเมื่อถึงร.10แล้วจำเป็นต้อง ประเทศไทยจำเป็นต้องเกิดใหม่ตามลิขิตนั่นเอง นะจึงจะเป็นยุคสกาววิไลนั่นเองคือมันใหม่หมด ใหม่เอี่ยมอ่องแวววาวสุขสกาววิไล ใหม่ทุกวงการหมดเลย เกิดใหม่กันหมดขอเชิญครับยินดีต้อนรับทุกท่านครับสวัสดีครับ